เราต้องเริ่มจากจุดง่ายก่อน จุดยากเราค่อยทำที่หลัง
อ่า
เนี่ยฮาร์ด อะไร
โอเค เดี๋ยวเราเข้าว่าครับ
นี่มันเข้าไปได้สองคนเหรอหรือว่าไง
เดี๋ยว
นี่เลยเข้าได้
เข้าได้ทุกคนครับขอแค่มีคนบั๊กให้
เข้าได้ทุกคน เรา
อ๋อ
เข้าได้สามคน
มายืนที่เขายืนทุกเกียร์ครับ โอเคครับเดินเราเดินเข้าไปครับโอเคครับ
วัดหนึ่งละ
แล้วสามคนได้ปะ
ได้ครับถ้ามีคนดันครับแต่คนที่สี่จะเข้าไม่ได้เพราะมีคนดัน
อ๋อต้องมีคนดันตูดด้วยเหรอ
ครับ
ครับ
อ๋อ เดี๋ยวขอลองดันบ้างดิ
เอาไอ้มึงไปดีกว่าง่ายกว่าเอาไอ้หนึ่ง
อ๋อต้องมีคนดันตูดด้วยป่ะ
ครับ
ไหนลองดันผมหน่อยดิ
นะ เอา
ถ้าคนทำแรกๆมันจะยากนิดนึง เพราะพวกผมมันทำบ่อยแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ หันไปทางมุมใช่ป่ะ
หันเข้าเหลี่ยมอ่ะเอาลูกศรเมาส์อ่ะลูกศรเป้ายิงอ่ะเอาเข้าเหลี่ยมเลย
อ๋อ แล้วอีกที่หนึ่งอ่ะ
อีกทีหนึ่งก็ตรงนี้
นานนี่ได้อีกที่หนึ่งเนี่ยครับ
ที่หนึ่งนานมากที่หาย
แต่ว่าตรงนี้มันดีกว่าใช่ป่ะ หรือว่าไง
ครับตรงเมื่อกี้บั๊กง่ายดีกว่าตำนานก็ทำได้นะครับตำนาน
ตรงที่ยาก ตำนานเหรอ
ครับผม
อ๋อ
ตำนานทำได้หมด
แล้ว
อยากไม่วิ่งหรอก
เอา
พวกบอสนี่มันทำอะไรได้หรือเปล่า
มันทำอะไรเราไม่ได้หรอกครับมันถ้าเราอยู่ข้างใน
อ๋อนี่ก็ดีดิ บักที่
แทงด้วยนะ
เดิมใช่ป่ะ
บักก็บักที่เดิมแหละครับ แต่ตรงนี้ไม่สามารถหลบบอสได้ครับมันโดนครับตรงนี้เราต้องไปฝั่งนู้น
ตรงไหน
ตรงนะครับ ตรงเดิมเลยครับตรงนี้แต่ตรงนี้จะบักง่ายขึ้นครับ ตรงนี้แค่กดตามไปเลยอาร์ตตามเลยตรงนี้ไม่เคยพาเพื่อนมา
มาเดี๋ยวดันให้
ไม่เคยพาเนี่ยครับ
เอ้ยนายลองดันเราหน่อยดิ
เหมือนเดิมครับหันหน้าเข้าเหลี่ยม
อะไรแสงอะไรมาวะเนี่ย
อาร์ตไหน
เข้ายังวะ
โอ้ย
เอ้า
เด้ง
ยังเหลืออีกตัวหนึ่งเอา
อาร์ต ขึ้นมา
เหลือตัวหนึ่งนี่หว่าไอ้นั่นลอยไอ้นั่นนี่หว่า
ต้องกดเดินหน้าเลยใช่ป่ะ
ครับผม
อ๋อแล้วหลบตรงไหนอะยืนอยู่เฉยๆเลยอ่ะ
หลบได้หมดทุกที่อะครับข้างในอะไม่จำเป็นต้องเป็นที่มิดชิด
อ๋อ
เข้าไปเลย
โอเคได้ละ รอจนบอสเกิดแล้วกันอยู่เงี้ย ไม่ไปไหน
โอเคเดี๋ยวผมรอบอสไปให้กินกันแล้วกัน
แล้ว
แล้ว
อีกจุดหนึ่งก็ทำเหมือนเดิมนะฮะ
เราล่อไอ้สองตัวนี้ได้ป่ะ ฮะแบบให้มันไล่เราอะ
ได้ครับแต่เอาเดี๋ยวล่อมาติดที่เลือดแล้ว เออ รอดมา
ติดยัง
ติดแล้วดันเลย
บาเปล่าบาเปล่า เอาบาเปล่า
ไม่เข้าอ่ะไม่เข้าทีละพันอ่ะไม่โดนเคียง โดนละ
ยิงไม่เข้าอ่ะ
มีบายเหรอ
เออกูมีบายทำไมไม่มีกู
มาไปด้วยกันเนี่ยหาที่หลบมึงอ่ะ
กูจะหาที่หลบอยู่เนี่ยไอเสือกนี่มันเสือกมาเนี่ย
เร็วๆเดี๋ยว
เอาให้มันตายเนี่ยจะตายแล้วเนี่ย
ตรงนี้เพื่อน ตาย